โอเค สวัสดีจ้ะม สี่ คลิปนี้เป็นคลิปทบทวนข้อมูลที่เราเพิ่งเรียนกันไปเมื่อล่าสุดนะจ๊ะ หัวข้อคือคำว่า complement นะคะ หัวข้อคือคำว่า complement complement มีชื่อเล่นค่ะ ชื่อเล่นคือคำว่า prime นะคะ เช่นครูเขียนแบบนี้ A แล้วก็มีสัญลักษณ์แบบนี้ข้างบนนะคะ เขาอ่านไว้ว่า A prime นะคะ หรือจะเรียกว่า A complement ก็ได้ค่ะ นิยามของมันก็คือว่าเอาทุกๆคนที่ไม่ใช่ตัวมันเอง เอาทุกๆคนที่ไม่ใช่ตัวมันเอง ถ้าฟังแล้วยังงงมาดูแผนภาพนี้จ้า แผนภาพนี้จะมี Universe เป็นกล่องสี่เหลี่ยมทั้งหมดเลยนะคะ และข้างใน Universe ของเราจะมีเซตหนึ่งเซต เซตนั้นชื่อว่าเซต A นะคะ การที่เราบอกว่าฉันจะเอา A prime นะคะ A prime แปลว่าเอาพื้นที่ข้างนอก A ค่ะ A prime แปลว่าเอาพื้นที่ข้างนอก A นะคะ แสดงว่าเราก็ต้องแรงเงาไปเลย เอาข้างนอก A นะ อย่าแรงเงาข้างใน A อย่างเด็ดขาดนะคะ โอเค เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ นี่คือ อ่ะ โบหน่อย นี่คือลักษณะของคำว่า A prime นะคะ แปลว่าเอาพื้นที่ข้างนอก A นะคะ มาดูตัวอย่างที่ ยี่สิบแปด กันค่ะ อ่า ตัวอย่างข้อนี้เขาให้ Universe มา ให้เซต A มานะคะ วิธีการทำก็คือ วาดกล่องสี่เหลี่ยมที่เป็น Universe ของเราก่อนเลยนะคะ หลังจากวาดเสร็จปุ๊บ อย่าลืมเขียนสัญลักษณ์ตัว U ด้วยนะคะ U แปลว่า Universe จากนั้นค่ะเขากล่าวถึงเซตเพียงแค่เซตเดียว ดังนั้นเขียนวงกลมเพียงแค่หนึ่งวงเท่านั้นนะคะ เซต A ของเรามีสมาชิกอยู่แค่สี่ตัวค่ะ คือหมายเลขสาม หมายเลขสี่ หมายเลขห้า และหมายเลขหกค่ะ ถัดไป Universe ของเราค่ะ มันคือเลขหนึ่งถึงเลขสิบจ้ะ คืออีเนี่ยทั้งกล่องสี่เหลี่ยมตัวเนี้ยมันต้องประกอบด้วยเลขหนึ่งถึงเลขสิบ แต่บังเอิญว่าเขียนสาม เขียนสี่ เขียนห้า เขียนหกไปแล้วนะคะ ดังนั้นตัวที่เหลือจะเหลือแค่เลขหนึ่ง เลขสอง เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า เลขสิบ อ่ะ หมดแล้วนะคะ วิธีการเช็ค Universe ก็คือทั้งหมดนี้ที่คุณครูกำลังแรงเงาเขาเรียกว่า Universe นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ครบแล้วและไม่มีเลขซ้ำกันด้วยนะคะ ถัดไปเขาบอกว่าให้เราหา A prime นะคะ ให้เราหา A prime อ่ะ ครูก็มานั่งแรงเงาเลย A prime ก็คือเอาพื้นที่ที่อยู่ข้างนอก A ทั้งหมด A prime ก็คือการเอาพื้นที่ที่อยู่ข้างนอก A ทั้งหมดนะคะ มับ ไม่ว่าครูแรงเงาแล้วมันไปทับกับใครก็ตามนั่นแหละคือคำตอบของเรา อ่า นี่ไงจะแล้ว มีเลขหนึ่ง มีสอง มีเจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ เอาลงมาเขียนได้เลยจ้า หนึ่ง สอง เจ็ด แปด เก้า สิบ อย่าลืมใส่พามด้วยนะคะ พามคือพื้นที่ข้างนอกนะคะ พามแปลว่าไม่นะคะ A prime จะเรียกว่าไม่เอา A ก็ได้นะคะ A prime จะเรียกว่าไม่เอา A ก็ได้นะคะ ก็คือเอาทุกคนแหละที่ไม่ใช่ A ว่างั้นเถอะนะคะ และตัวอย่างข้อ ยี่สิบเก้า ค่ะ ข้อนี้อย่าลืมกาดอกจันให้คุณครูด้วยนะคะ เพราะว่าคุณครูรู้สึกว่า อืม น่าเอาไปออกข้อสอบจังเลย เป็นพวกข้อสอบเก็บคะแนนเก็บคะแนนนะคะ ข้อ ยี่สิบเก้า นี้วิธีการทำคือ อุ๊ย แอบดูก่อน มี Universe มีเซต A มีเซต B อ่า งั้นแปลว่าเราต้องเขียนกล่องสี่เหลี่ยมก่อนเลยนะคะ กล่องสี่เหลี่ยมที่แปลว่า Universe จ้า ไปต่อค่ะ จากนั้นเขาบอกว่ามีเซตอยู่สองเซตจ้ะ เซต A อ่า เซตที่หนึ่ง เซต A และเซตที่สอง เซต B อ่า ไป เซต B นะคะ ที่คุณครูวาดเป็นวงกลมสองวงแบบนี้ แล้วมีการซ้อนทับกันด้วย เพราะอะไร เพราะหนูแอบเห็นนะ ระหว่าง A กับ B แอบดูซิว่ามันมีตัวทับซ้อนกันไหมนะ นี่ไงตัวทับซ้อนกันนะคะ ตัวทับซ้อนก็คือหมายเลขหนึ่ง สอง หมายเลขหนึ่ง สองนะคะ ดังนั้นต้องวาดสองวงให้มีการซ้อนทับกันแบบนี้นะคะ กติกาการวาดแผนภาพนี้เขาเรียกว่าแผนภาพเวนและออยเลอร์นะคะ คือ ขั้นตอนแรกต้องใส่ตัวเลขที่อยู่พื้นที่ทับซ้อนก่อนเสมอ อีกครั้งต้องใส่ตัวเลขที่อยู่บนพื้นที่ทับซ้อนกันก่อนเสมอ ไม่งั้นเดี๋ยวงงนะคะอ่ะเลขที่มันทับซ้อนกันคือหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสอง ไปต่อค่ะ แอบมาดูเซต A ของเราจ้ะ เซต A ของเราคือเซตสีชมพูนะคะ อ้าว เมื่อกี้ฉันเขียนหนึ่งกับสองไปแล้วนี่หว่า อยู่ในวงกลม A ด้วยนะคะ แต่ใน A ไม่พอค่ะ มันมีหมายเลขสามกับหมายเลขสี่อีกนะคะ สามกับสี่ต้องเขียนพื้นที่บริเวณตรงนี้นะ ถ้าเอาสามกับสี่ไปเขียนตรงพื้นที่ทับซ้อน มันจะแปลว่าเซต B ก็ต้องมีสามกับสี่เช่นเดียวกัน ซึ่งข้อนี้มันไม่มีนะคะ ดังนั้นสาม สี่ต้องเขียนพื้นที่สีชมพูด้านนี้นะคะ สามและสี่นะคะ ถัดไปเซต B boy ค่ะ มีลบสอง ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง และสองนะคะ เนื่องจากใส่เลขหนึ่ง ใส่เลขสองเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ลบสอง ลบหนึ่ง แล้วก็ศูนย์นะคะ ใส่ลงไป อ่า อีกครั้งนะคะ ทบทวน ขั้นตอนแรกใส่ตัวเลขพื้นที่ทับซ้อน ขั้นตอนที่สองใส่พื้นที่ของเซต A กับเซต B ตัวที่เหลือ และขั้นตอนสุดท้ายจ้ะ คือการใส่ตัวเลขที่เหลือลงไปในกล่องสี่เหลี่ยมข้างนอกนะคะ อ้างอิงจาก Universe จ้ะ Universe เขาบอกว่าเอาตั้งแต่เลขลบห้าถึงเลขห้า อ่า นะคะ เลขลบห้าดูซิฉันเขียนไปหรือยัง มีหรือยัง มีหรือยัง อ่ะ ยังไม่มี ลบห้ายังไม่มีเอาเขียนข้างนอกกรอบสี่ เอ้ย ข้างนอกวงกลมนะคะ แต่ยังอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม ลบสี่ก็ยังไม่ได้เขียน ลบสามก็ยังไม่ได้เขียน แต่ลบสองเขียนไปแล้วนะคะ อย่าเอานะ ลบหนึ่ง ศ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เขียนแล้วถัดไปฟับเหลือเลขห้าค่ะ เติมเลขห้าเข้าไปอีกหนึ่งตัวนะคะ นี่คือแผนภาพที่ถูกต้องนะคะ ข้อคำถามย่อยของข้อนี้นะคะ มีทั้งหมด หก คำถาม ข้อย่อยที่หนึ่ง B prime อันนี้ข้อที่สอง อันนี้สาม สี่ อันนี้ห้า และอันนี้หกนะคะอ่ะพร้อมนะ ข้อย่อยข้อที่หนึ่งค่ะ B prime B prime ก็แปลว่าเอาพื้นที่ข้างนอก B นะคะ ขั้นตอนแรกมา เอาพื้นที่นอก B งั้นครูแรงเงาที่ B ละกัน อ่า สีเหลืองตรงนี้นะ คือพื้นที่ที่ครูแรงเงาเป็นของ B boy นะคะ ของ B boy อ่า ถ้าเขาถามหา B ให้ตอบตัวสีเหลืองตัวนี้ทั้งหมด แต่ถ้าเขาถามหา B prime แปลว่าเอาทุกคนที่ไม่ใช่ในกรอบสีเหลืองนี้นะคะ แปลว่าใครบ้างนะที่ไม่โดนแรงเงา นี่ไง นี่ไง นี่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  ฝาก copy ลงไปเลยจ้า มีสาม เอาเลขจากน้อยไปหามากดีกว่าเนาะ มีลบห้า ลบสี่ ลบสาม แล้วก็สาม แล้วก็สี่ แล้วก็ห้า นี่คือคำตอบของ B prime อีกครั้งค่ะ B prime แปลว่าเอาพื้นที่ข้างนอก B พื้นที่ที่ครูแรงเงาคือพื้นที่ใน B ครูจะเอาข้างนอกก็คือเอาเนี่ยเอาคนที่เหลือเนี่ยนะคะ ที่ไม่ใช่โดนแรงเงาด้วยสีเหลืองนะคะ จัดการเขียนลงไปได้เลย ไปข้อที่สองไปต่อจ้า ข้อที่สองโจทย์ถามหา A union B แล้วใส่พามเอาแล้ว ขั้นตอนแรก โอ้โหกลัวงงจังเลย ถ้างั้นครูขอให้หนูแรงเงา A union B ให้ครูหน่อย ลองแรงเงาเองนะคะ เอาดินสอแรงเงานะคะ A union B หาเองเด้อ ใบให้ว่าต้องเป็นพื้นที่ในวงกลมเด้อ เอานะคะ แรงเงาพื้นที่ A union B ฟึ้ม พื้นที่ทั้งหมดที่อยู่ในวงกลมเลย ทั้ง A ทั้ง B อ่า สีฟ้าสีนี้นะคะคือ A union B นะคะ แต่เขาบอกว่าเอา A union B แล้วใส่พาม แปลว่าเอาคนคนข้างนอกที่อยู่นอกสีฟ้าเหล่านี้นะคะ คนที่อยู่ข้างนอกที่ไม่โดนแรงเงาทับคือคนเหล่านี้ค่ะ มา copy วางได้เลยจ้าลบห้า ลบสี่ ลบสาม แล้วก็เลขห้า จบแล้วสำหรับข้อที่สองจ้า ข้อที่สาม ข้อนี้จ้า ข้อนี้ต้องใช้สมบัตินิดนึงนะคะ สมบัติของ คอมพลีเมนต์ จ้ะ อ่ะ เดี๋ยวนะ ข้อที่สามนะคะ ใครไม่ทันสามารถกดพอสหยุดไว้ได้นะคะ ขอพื้นที่ว่างนิดนึง อ่ะสมบัติของคอมพลีเมนต์อย่างแรกจ้ะ A prime แปลว่าเอาพื้นที่ข้างนอก A แต่ถ้าเป็น A prime ซ้อนกัน prime กับ prime มันจะตัดหักร้างกันค่ะ มันจะเหลือแค่ A เฉยๆ นี่คือสมบัติอย่างที่หนึ่งนะคะ สมบัติอย่างที่สองคือถ้ามี A union B แล้วทั้งหมดทั้งมวลใส่ prime การที่เราจะเอา prime กระจายเข้าไปข้างในกระจายได้แบบนี้จ้ะ prime เจอ A กลายเป็น A prime ตัวข้างหลังสุดก่อนเลย prime เจอ B กลายเป็น B prime และสุดท้ายจ้ะตรงกลางค่ะ prime เจอ union แก union อ่ะมันเป็น U แบบหงาย ตรงข้ามกับ U แบบหงายก็คือ U แบบคว่ำซึ่ง U แบบคว่ำเขาเรียกว่า intersect U แบบคว่ำเขาเรียกว่า intersect อ่าดังนั้นฉันจะได้ว่า A union B ทั้งหมด prime คำตอบจะกลายเป็น A prime intersect B prime อีกครั้งเอาใหม่นะคะ เอาใหม่นะ เอาข้ออื่นบ้างนะ ถ้าเป็น A prime แล้วกัน intersect B prime ละกัน อ่ะ ทั้งหมดใส่ prime อีกครั้งหนึ่งอ่า เราจะเอา prime เข้าไปข้างในค่ะ เราจะเอา prime เข้าไปข้างในค่ะ เอานะ เข้าไปปุ๊บ เอ้า prime ซ้อน prime ว่ะ มันคือ A prime ซ้อนอีก prime นี่ไงสมบัติข้อแรกเลยแก prime กับ prime เจ๊ากันจะเหลือแค่ A จ้า มับ ถ้าใครยังงง เอาตัวที่สองค่ะ ตัวที่สามค่ะพูดผิดค่ะ ตัวที่สามก่อนนะ ฟับ ฟับ เอ้า มันคือ B prime แล้วทั้งหมดใส่ prime prime ซ้อนกัน เจ๊ากันค่ะ กลายเป็นตัวแปร B เฉยๆ และตัวตรงกลางค่ะ prime เอาเข้าไปจ้ะ prime เจอ intersect ค่ะ เอ้า intersect มันคือ U แบบคว่ำ ตรงข้าม U แบบคว่ำคือ U แบบหงาย U แบบหงายเขาเรียกว่า union นี่คือคำตอบที่ถูกต้อง เหล่านี้เขาเรียกว่าสมบัติของ prime นะคะ แต่ไม่ต้องจำนะ ให้เข้าใจว่าเออ prime เจอกันหักล้างกันนะคะ prime แจกแจงเข้าไปในวงเล็บเป็นอย่างไร เอาแค่นั้นพอนะคะ แต่ถ้าหนูมาเจอลักษณะแบบนี้ค่ะ A prime union B prime แล้วหนูบอกว่าครูขาครูขาถ้าหนูอยากจะจัดรูปให้มีวงเล็บแล้วใส่ prime ข้างนอกพร้อมกันทีเดียวได้ไหมคะ ได้และดีด้วยนะคะ เนื่องจากข้อนี้ A ก็ prime B ก็ prime งั้นเราเอา prime ดึงออกมาไว้ข้างนอกละกันนะคะ ตอนแรกเป็น A prime ดึง prime ออกมาแล้ว อ้าว ดึง prime ออกไปแล้วเว้ย จะเหลือแค่ A เฉยๆ อีกครั้งค่ะ ตอนแรกเป็น B prime แต่เอา prime ดึงออกไปนอกวงเล็บแล้วเว้ย ตัวที่ข้างในต้องเหลือก็คือตัวแปร B เฉยๆเว้ยนะคะ ถ้าเราจะลอง recheck นะ การเอา prime เข้าไปข้างใน prime เจอ A เป็น A prime prime เจอ B เป็น B prime เออ ถูกถูกถูก ไปต่อค่ะ ไปต่อ ตอนแรกเป็น union ค่ะ แล้วเอา prime ไปไว้ข้างนอก แกตรงข้ามกับ union มันก็คือคำว่า intersect นี่คือคำตอบที่ถูกต้อง ถ้าเรา recheck นะคะ เอา prime กระจายเข้าไปข้างในจ้า เป็น A prime เป็น B prime และตรงกลางค่ะ ตรงข้ามกับ U คว่ำคือ U หงาย ฟับ อ่า นี่ไง ตัวแดงนี้กับตัวตั้งต้นเท่ากัน แสดงว่าเราทำได้แบบนี้ ถูกต้อง อีกครั้งเอาใหม่เผื่อใครยังฟังไม่ทัน A prime intersect B prime ละกัน A prime intersect B prime ละกัน ใส่วงเล็บแล้วใส่ prime ไว้ข้างนอก กด pause หยุดคลิปนี้แล้วลองเขียนเองหรือตอบเองนิดหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่รู้แล้วมาฟังเฉลยจ้า ตอนแรกเป็น A prime เอา prime ไปไว้ข้างนอกซะแล้ว ฉันก็จะเหลือแค่ A ตอนแรกเป็น B prime เอา prime ไปไว้ข้างนอกซะแล้ว ฉันจะเหลือแค่ B ตอนแรกเป็น intersect เอ้า เอา prime ไปไว้ข้างนอก ต้องใช้ตัวตรงข้ามกับ intersect ว่าตรงข้ามกับ intersect ก็คือคำว่า union นี่คือคำตอบแบบที่สอง เอานะ เราจะเอาความสัมพันธ์แบบนี้มาดูโจทย์ตัวอย่างที่ ยี่สิบเก้า ข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามเขาบอกว่า A prime intersect B prime โฮ้ย ข้างหน้าก็ prime ข้างหลังก็ prime ขอจัดรูปใหม่หน่อยสิ ให้เป็นวงเล็บแล้วก็ prime ไว้ข้างนอก เอานะ A prime ดึง prime ออกไปแล้วจะเหลือแค่ A ธรรมดา B prime ดึง prime ออกไปแล้วจะเหลือแค่ B ธรรมดา ถัดไปมันคือคำว่า intersect จ้ะ แต่เราใช้ prime ไปแล้ว ดังนั้นแปลว่าเราต้องเอาตัวตรงข้ามกับ intersect ตรงข้ามกับ intersect ก็คือคำว่า union จ้ะ recheck นะคะ recheck นะคะ ใครฟังข้อที่สามอธิบายเมื่อกี้ไม่ทัน กด pause กดย้อนกลับแล้วฟังใหม่นะคะ recheck อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเราจะเช็คว่าทำถูกหรือเปล่า เอา prime แจกเข้าไปข้างในจ้ะ ปรับเป็น A prime prime แจกเข้าไปข้างในค่ะ เป็น intersect prime แจกเข้าไปข้างในค่ะ เป็น B prime เอ้า สีแดงสีน้ำเงินเหมือนกัน โอเค แสดงว่าถูกต้องนะคะ อ่ะ มา ข้อนี้ทำต่อจ้า ข้อที่สามเขาบอกว่าเอา A union B แล้วใส่ prime A union B แล้วใส่ prime โจทย์มันคุ้นๆเนาะ โจทย์มันคุ้นๆนะคะ อ่ะ ขั้นตอนแรกให้หนูแรงเงา A union B ก่อนเลยจ้า ให้หนูแรงเงา A union B ก่อนเลยจ้า อ่ะ รอบนี้ใช้สีชมพู A union B ก็คือ พื้นที่ข้างในวงกลม พื้นที่ข้างในวงกลม อ่ะ แรงเงาเรียบร้อยนะคะ พื้นที่ตรงนี้เขาเรียกว่า A union B นะคะ A union B แต่ข้อนี้โจทย์ถามหาจาก A union B ไม่พอ ใส่ prime ด้วย แปลว่าเอาตัวข้างนอกของตัวที่โดนไฮไลท์ โอ้ย ตัวที่โดนไฮไลท์พื้นที่เหล่านี้ห้ามเอาได้แค่พื้นที่ข้างนอกนะคะ พื้นที่ข้างนอกต้องเป็นนี่ไง ฟับ เอาลงมาใส่ได้เลยจ้า คำตอบจะกลายเป็นเซตของลบห้า ลบสี่ ลบสาม ห้า จบแล้วจ้า สำหรับข้อที่สี่ ข้อที่ห้า และข้อที่หก ก็ตอบคล้ายๆกัน นี่คือการ review นะคะ